แกะโหลจุ่มช็อกโกแลตจากกัน ปกติเวลาเขาแกะโหลจุ่มสร้อยใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่าเก็บไม่เก็บ น่าจะต้องชิมก่อนแล้วค่อยบอกว่าจะเก็บหรือไม่เก็บ เอาอะไรก่อนดีนะทีรามิสุเป็น milk chocolate อร่อยค่ะ อร่อย เก็บค่ะ เป็นเฮเซลนัทโกโก้ ชิ้นที่แล้วก็ไม่เคยกิน ชิ้นนี้ก็ไม่เคยกิน เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ เก็บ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  extra dark ค่ะ นี่ค่ะ ไม่เก็บค่ะ dark เกิน ไม่หวานเลยนะ ไม่เคยกินเลยอันเนี้ย นี่ เป็นความรู้สึกของการกินช็อกโกแลตที่รสชาติแตกต่างจากที่เคยกินมา เก็บค่ะ อันนี้คือยี่ห้อมันค่ะ แต่ดำปิ๊ดเลยค่ะ dark แน่เลย ขอเป็นไม่เก็บแล้วกันค่ะอันเนี้ย Harry Potter Butter Beer Bar ค่ะ หอม มันกลิ่นเนยๆ เป็นรูปถังเบียร์ค่ะ อันนี้ให้ มันคือมันมีไส้ข้างในแบบเนี้ยค่ะ สีเป็น dark อีกแล้วอ่ะ ไม่ love dark อ่ะ ไม่เก็บ นี่ค่ะ กาแฟจริงด้วย ไม่เก็บ มันเป็นรูปปลา น่ารักอ่ะ นี่ค่ะ เก็บเพราะว่าน่ารัก น้องสีเขียว พิสตาชิโอ เก็บ ข้างในเป็นแบบนี้ ชอบกินมากที่อีเกียกับกันอู้คาราเมล มันเหมือนของอีเกีย แต่อร่อย เก็บค่ะ เก็บ อันนี้เคยกิน เก็บค่ะ มีอันเล็กๆอีก 2 อัน อันนี้ นี่ค่ะ น้องสี่เหลี่ยม แบบนี้ say goodbye ค่ะ ไม่เก็บแล้วกันนะคะ peanut milk นี่ค่ะ อันนี้อร่อย เก็บเก็บเก็บช็อกโกแลตลิน พอเคยกินลินอันที่มันเป็นสีแดงอะรู้สึกชอบมากกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เก็บ อันนี้คือเห็นหน้าตาแล้วรู้สึกอยากกินอะนี่นะคะ เก็บค่ะ สรุปแล้วที่ไม่เก็บคือเป็น dark ทั้งหมด
เป็นไงกล่องจุ่ม
create มากกันอยากจุ่มอะไรอะ
เขายังไม่รู้เลยแต่ที่รู้อะจุ่มเนี้ย10,000แคลแน่นอน
อ้วนแน่นอนเลย